เรามีความสนใจเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหม เลือกได้มากกว่า หนึ่ง หมวดหมู่ด้วยซ้ำนะ เขาจะได้ทำการนำส่งคอนเทนต์ที่อยู่ในความสนใจของเราอะเอามาให้เราก่อนเลย เวลาคุณมาเล่น TikTok เนี่ย คุณมีความสนใจเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหม เขาจะมีหมวดหมู่ให้เราเลือกใช่ไหม เช่น คุณสนใจเรื่องเกี่ยวกับท่องเที่ยว เรื่องเกี่ยวกับอาหาร มีเพื่อระบบอัลกอริทึมอะครับ เขาจะได้ทำการนำส่งคอนเทนต์ที่อยู่ในความสนใจของเราอะเอามาให้เราก่อนเลย เพราะถ้าเกิดว่าเราเข้ามาเล่นวันแรกแล้วเราไม่มีการระบุเลยเนี่ยครับ มันจะเหมือนกับมันต้องสุ่มเยอะอะในการที่จะเฮ้ยแล้วฉันจะเอาคอนเทนต์ตัวไหนอะไปให้คนนี้ดูดีวะ เพราะว่าเขาไม่มีทางรู้เลยใช่ไหมว่า คนคนนั้นน่ะกำลังตามหาหรือว่าอยากดูคอนเทนต์อะไรอยู่ ดังนั้นเนี่ยนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราเล่น TikTok ครั้งแรก ระบบอะครับเขาจะมีการถามเราก่อนว่า เรามีความสนใจเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหม แล้วมันให้เราเนี่ยสามารถเลือกได้มากกว่า หนึ่ง หมวดหมู่ด้วยซ้ำนะ เขาจะพยายามนำส่งคอนเทนต์ที่เป็นเทรนด์เป็นกระแสด้วย เพราะว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่า TikTok เนี่ยมันเป็นแอปพลิเคชันที่วิ่งตามเทรนด์วิ่งตามกระแสเนาะ มันจะวิ่งอยู่ สอง อย่างก็คือสิ่งที่เราสนใจกับตัวเทรนด์เนาะ เราจะสังเกตเห็นว่าถ้าเราอยากจะรู้ว่าตอนนี้เทรนด์อะไรกำลังมาเนี่ย เราแค่เป็นยังไงครับ เราไปเปิดแอป TikTok สักพักนึงเนี่ย มันจะดันคลิปที่เป็นไวรัลหรือเป็นกระแสหรือเป็นเทรนด์ตอนนั้นอยู่ ถึงแม้ว่าเรื่องนั้นอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องที่เราสนใจอยู่ก็ตามนะ เออ เพราะว่าอัลกอริทึมเนี่ยมันจะทำการดันอยู่ สอง อัน คือตัวที่เป็นความสนใจเดิมของเราอยู่แล้ว และอีกอันนึงก็คือเป็นเรื่องเทรนด์ที่มันเกิดขึ้นในตอนนั้น